สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Podcast by Reeracoen Thailand นะครับ วันนี้ครับเรามีคำถาม topic เล็กๆ น้อยๆ อยากจะมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่บีบีมาร่วมพูดคุยกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับพี่บีบี
สวัสดีค่ะเทมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับ คือรอบเนี้ยเรามาเจอกันด้วยคำถามประมาณว่า ถ้าเกิดเพื่อนเราชวนเราไปทำงาน เราควรจะมีคำถามอะไรดี ผมก็เลยอยากจะมาชวนพี่คุย เพราะว่าพี่เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้แบบทั้งสัมภาษณ์ทั้งได้ร่วมพูดคุยกับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คนอื่นๆ เยอะมาก ถามก่อนดีกว่า พี่เคยเจอแบบเพื่อนชวนไปทำงานไหม
ถามว่าเคยไหมเคยแต่ว่า เนาะความเพื่อนอ่ะเขาก็จะไม่มาชวนเราตรงๆแต่ว่าด้วยความที่มีลักษณะนิสัยที่เหมือนมาถามอ้อมๆว่าเออหางานหรือเปล่าเพื่อนของเพื่อนอ่ะเออเขาเปิดรับตำแหน่งอยู่นะ
อืม อืม
ก็จะมีแบบ feel เพื่อนของเพื่อน
อ๋อ แล้วเวลาเราโดนคำถามอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราสนใจดีกว่า แล้วเราจะถามอะไรต่อให้เราแบบรู้รายละเอียดมากขึ้นไหม
เนาะก็ ขึ้นอยู่ความสนิทค่ะความสนิทขั้นต้นก็คือถ้าสนิทมากก็จะอ่ะเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
ทุกคนอยากรู้อยู่แล้วแต่ถ้าแบบเออสนิทไม่มากก็จะแบบหล่อเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อ๋อ ดีเลยครับ
ก็มาอ้อมไปก่อน
ดีเลยครับ เพราะว่า EP เนี้ยมันเป็นคำถามที่เรารวบรวมมาให้กับคุณผู้ฟัง ถ้าเกิด มีโอกาสได้เจอเพื่อนที่ชวนไปทำงาน
อืม
เขาจะได้มีคำถามเอาไว้เช็คว่าบริษัทที่เราจะไปเนี่ยเป็นยังไงนะ
อืม
การทำงานเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อื ม
เริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าพี่บี
ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนของเราชวนไปทำงานด้วยเนาะ อย่างแรกเราก็ควรจะถามเรื่องรายละเอียดงานไหม ใช่ไหม
อืม
เราควรอาจจะถามเกี่ยวกับคำอธิบายของงานว่าสิ่งที่เพื่อนเราทำเนี่ยทำอะไร แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำมันมีลักษณะแบบไหนบ้าง
มีอะไร
รายละเอียดอื่นๆ เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นเนาะว่าเราจะมีบทบาทอย่างไรในองค์กรนั้นๆ
ในตรงอืม ค่ะถูกต้องถ้าสำหรับบีเนี่ยบีก็คิดว่ารายละเอียดงานก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องถามอยู่แล้วอะเนาะเพราะว่า in details เนี่ยบางบริษัทชื่อตำแหน่งกับเนื้องานเน่ยเขาเปิดรับไม่เหมือนกัน
อืม
ทีนี้คือเราก็อาจจะต้องเช็ค ให้ตรงจริงๆว่าโอเคตรงกับที่เรามองหาไหมตรงกับประสบการณ์หรือเปล่าแล้วเราทำได้ไหม
ครับ
ซึ่งรายละเอียดของงานอันนี้ก็เป็นพอยแรกที่มันมองข้ามไปไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ดีเลยฮะ เพราะว่าเหมือนที่พี่บีบีบอกเมื่อกี้ว่าแต่ละองค์กรมันตำแหน่งชื่ออาจจะเหมือนกัน
ใช่
แต่ลักษณะงานไม่เหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน ถูกต้อง
อันนี้ก็ต้องฝากไว้นะฮะ คุณผู้ฟังอาจจะลองไปถามได้ อย่างที่สองครับ เรื่องเวลาและก็ระยะเวลาครับ เราเนี่ยควรจะถามเพื่อตรวจสอบว่างานที่เราทำน่ะมันมีระยะเวลายังไงบ้างใช้เวลากี่วันหรือกำหนดเวลาการทำงานแต่ละที่แต่ละตำแหน่งแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันไหม ถ้าถามถึงเรื่องของระยะเวลาแน่นอนว่าต้องถามอยู่แล้วอย่างเช่นง่ายๆเลย full time หรือเปล่าตำแหน่งนี้พนักงานประจำไหมเป็น
อา
contract หรือรายปีหรือเป็นรายโปรเจกต์อันนี้ก็อย่ามองข้ามเพราะด้วยความที่คำว่าระยะเวลาเนี่ยบางงานเขาอาจจะทำงานเป็นกะด้วยซ้ำทีนี้คือก็ต้องดูว่าตำแหน่งที่เขามองหาเนี่ยเขาหาโอเคบางคนเขาจะพูดกว้างๆว่าอ๋อทำงานประจำ5วันค่ะซึ่งบางทีอาจจะเป็น5วันที่คุณไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์
อืมอือๆ อือๆ
อาจจะเป็น5วันที่คุณไปหยุดวันธรรมดาแล้วก็ดันเป็นงานเป็นกะโอเคทำงาน8ชั่วโมงถูกต้องค่ะแต่มันเป็น8ชั่วโมงที่มันเป็นกะเวียน
อ๋อเออเนาะก็น่าคิดนะ
ใช่
มาดูข้อที่3 กันบ้างพอฟังข้อที่2ไปแล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะรู้สึกว่าเออเริ่มมีอะไรไปถามเพื่อนละ
ต้องระวัง อ่ะ ใช่
อ่ะข้อที่3นี่ผมเชื่อว่าเป็นผมก็ถามนะ
อ่ะแน่นอน
เรื่องค่าตอบแทน <laughs>
อ่ะแน่นอนมันเป็นอันดับแรกที่เรารู้สึกว่าเรามีตัวกระตุ้นในการมองหางานนะคะ
เนาะมันเป็นเหมือนแรงจูงใจเนาะ
อ่ะใช
มันเป็น่คำถามที่เราควรจะถามค่าตอบแทนให้ชัดเจนหรือสโคปประมาณนึงว่างานที่เราจะรับเนี่ยมันมีค่าตอบแทนที่เท่าไหร่เราอาจจะสอบถามเป็นรายเดือนหรือบางครั้งเป็นชั่วโมง
ชัดเจน ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็สวัสดิการโบนัสอื่นๆอีกด้วย
ใช่ อืม แต่ว่าบีต้องบอกก่อนว่าในฐานะที่เพื่อนชวนเพื่อนเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่รู้มากนะ
อืมอืม
เพราะด้วยความที่ต้องดูก่อนว่านะเพื่อนทำตำแหน่งอะไร
ครับ
ถ้าสมมุติว่าโอเคเพื่อนคือ HR คือหนึ่งในตัวละครที่เขาต้องหาคนเข้าบริษัทแน่นอนเขาอาจจะรู้แต่ก็อาจไม่ได้ลึกอยู่แล้วเพราะว่าในฐานะที่ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หาคนหรือว่าหาคนเข้าเพื่อนร่วมทีมไปทำตำแหน่งเดียวกันกับเพื่อนก็ตามเนี่ย
อืม
เอาง่ายๆค่าตอบแทนอ่ะอาจจะพูดได้ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะโยงไปถึงค่าตอบแทนของคนชวนด้วยก็ได้
อ๋อ
ใช่ซึ่งตรงนี้มันโยงได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าส่วนมากอะนะคะที่บีพบเจอเนี่ยคนชวนส่วนมากค่อนข้างเลี่ยงในเรื่องของค่าตอบแทนยังไงเขาก็จะดันให้เราไปเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนแล้วให้เราไปสอบถามหน้างานอีกทีหนึ่ง
ครับ อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นการคุยกันคร่าวๆก่อนแล้วค่อยไปสัมภาษณ์หน้างานดีกว่าเพื่อความชัดเจนที่สุด
ใช่ ถูกต้อง ใช่ถูกต้องค่ะ
ข้อที่4ครับก็คือเรื่องของ location สถานที่ เราควรที่จะถามเกี่ยวกับสถานที่ในการทำงานของเราเนาะเพื่อให้เราทราบว่าเราต้องเดินทางไปยังที่ไหนสะดวกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ สถานที่ทำงานทุกคนบีคิดว่าน่าจะแบบทุกคนน่าจะเป็น point ที่ concern ไม่ต่างกับค่าตอบแทนเลยเพราะว่าทุกวันอ่ะเนาะมันจะต้องทุกคนอาจจะต้องไปออฟฟิศทุกวันอันนี้แล้วแต่บางบริษัทนะคะหรือว่าแบบบางบริษัทก็คือขอให้เข้าไปทำงาน2ครั้งหรือ3ครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งมันก็มีผลกับการตัดสินใจว่าเราจะ
อืม อืม
yes หรือ no กับที่ทำงานนั้นๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าการเดี๋ยวนี้ค่ะบริษัทหลายๆที่เนี่ยเขาให้เป็น
ครับ
hybrid work ก็จริงแต่ว่าวันหนึ่งที่เอาจริงๆนะบีถามทุกคนรอบตัวมาหมดเลยคือถ้าวันหนึ่งบริษัทเรียกพนักงานทุกคนกลับไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยคนส่วนมากไม่ค่อย
อืม
happy เท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ด้วยความที่สถานการณ์เหมือนเขาเริ่มปรับตัวเคยชินแล้วกับแบบคำว่าไฮบริดหรือความ
อืม
flexible ที่บริษัทให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยเหมือนค่อนข้างคิดหนักเหมือนกันถ้าเกิดบริษัทจะเรียกกลับไป base ที่ออฟฟิศทีนี้คือคำว่า base ออฟฟิศมันก็จะมีคำถามทั้งแบบเออทำไมแต่สถานที่มันไกลแล้วรอบนี้จะมีค่าเดินทางให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืมอืมๆ
มันก็เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต้องตกลงกันให้ดีตั้งแต่แรกเหมือนกันว่าเออเราต้องเข้าถี่ไหมในเรื่องของที่ทำงานแล้วก็คำว่าแบบไปออฟฟิศทุกวันอันนี้คือแบบทุกวันคือ5-6 วัน5 วันแบบเต็มวันเลยไหมหรืออะไรอย่างนี้
อืมอ๋อพอฟังแล้วเออมันก็เป็นเรื่องที่ สมมุติผมมาลองคิดนะ สมมุติว่าณปัจจุบันอาจจะเป็นไฮบริดแต่ในอนาคตยังไฮบริดอยู่ไหมมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่เราจะต้องตัดสินใจ
อ่ะ อืมเป็นไปได้ ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะว่าบางทีบริษัทคือเขาอาจจะให้ไฮบริดเราตอนนี้อาจจะให้
อา
flexible เราตอนนี้แต่ไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยน policy ก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้อง make sure เหมือนกันเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่นี่อาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของพวกสถานที่ทำงานก็ได้เพราะว่าสถานที่ทำงานอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเลือกที่ที่ไกลไปต่อให้เขาให้เป็น
อืม
hybrid work ก็จริงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เอาจริงทุกคนรู้เรื่อง เวลาเดินทางเนี่ยมันไปมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละทีนี้คือคิดว่าถ้าคำนวณไม่ดีเนี่ยมันก็มีผลต่อจิตใจของเราด้วยเหมือนกันนะ
อืม อาใช่เลยพอข้อที่5เนี่ยมันก็เข้าสู่เรื่องของระยะเวลาการทำงานแต่อันนี้จะแตกต่างกันนิดหนึ่งจะพูดถึงภาพรวมของต่อสัปดาห์เนาะพอต่อสัปดาห์เราก็จะรู้แล้วว่าต่อเดือนเนี่ยเราต้องทำงานกี่วันกันแน่เมื่อกี้เราพูดกันไปในเรื่องของ contract ต่างๆเนาะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องสอบถามให้แน่ใจว่าสมมติ6วันแล้ววันละกี่ชั่วโมงหรือสมมติบางที6วันแต่ทำงาน8ชั่วโมง5วันไอ้วันที่6อาจจะครึ่งวันหรือเปล่า
อ่ะใช่ อืม
อันนี้เราก็ต้องสอบถามให้มั่นใจ
อืมถูกต้องค่ะเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าบีเคยได้ยินเหมือนอันนี้เพื่อนของเพื่อนอีกแล้วเพื่อนของเพื่อนนะคะเล่าให้ฟัง
<laughs>
<laughs> ว่าเหมือนบริษัทบอกคือเขาไปสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าที่นี่ทำงาน5วันค่ะแต่ว่าดันไปโดนระยะเวลาประมาณเหมือนเข้างาน8โมงเลิก6โมงเย็น
อืมอือๆ
ซึ่ง in total ต่อ week มันเกิน40ชั่วโมง
อืมๆ
แล้วก็เขาไม่ได้ OT เพราะว่าบริษัททำงาน5วัน
อืมอ๋อเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าบางที่บอกว่าทำงาน5วันก็จริงแต่เขาจะบังคับชั่วโมงในการต้องทำงานแปลว่าในบางวันเราจะต้องทำโอ
ใช่ ถูกต้องค่ะ อ่าถูกต้อง
เพื่อให้ได้แบบกำหนดชั่วโมงของเขา
ถูกต้องจริงๆตรงนั้นตรงส่วนเกิน8ชั่วโมงเราควรจะได้เป็น OT อันนี้คือตามหลักที่ถูกต้องนะคะ
อืม
แต่ว่าบริษัทดันยึดเป็น policy ว่าอันนี้คือเวลาเข้างานของเราเลยที่มันตายตัวเพราะฉะนั้นคือ ในช่วงเวลาเกินจากนี้เราก็ไม่ได้มี OT ให้แล้วเราก็ไม่ได้มีทำงานวันเสาร์ด้วยอันนี้คือทำงาน5วันจริง
อืมอันนี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งข้อที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องเช็คให้ดีนะครับเพื่อที่จะดูว่าตอบโจทย์คุณผู้ฟังจริงๆหรือเปล่า
ๆใช่ ถูก
มาถึงข้อที่6ครับเรื่องของความรับผิดชอบ เราควรที่จะถามเกี่ยวกับความรับผิดชอบที่คุณจะต้องมีในงานนี้ครับเพื่อให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่าหน้าที่ที่คุณดูแลเนี่ยคืออะไรกันแน่
อืมจริงค่ะจริงๆบีได้ยินเรียกว่าปัญหาเรื่องความรับผิดชอบที่เปลี่ยนหลังจากสัมภาษณ์ค่อนข้างบ่อยอย่างเช่นไปสัมภาษณ์กับบริษัทนี้พอวันทำงานจริงทำไปสักแป๊บหนึ่งเริ่มมีการ
อืม
add นี่ add นู่นเข้ามา add เพิ่ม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 ทีนี้มันเริ่มไม่ตรงปกเริ่มไม่ตรง
<laughs>
JD กับที่เราคุยกันไว้แล้วเซ็นสัญญาก็เป็นอีกแบบนึง
ครับ อืม
ทำงานจริงก็เป็นอีกแบบนึงทีนี้เริ่มเป็นปัญหาแล้วว่าโอเคมันเป็นความรับผิดชอบที่เกินเงินเดือนที่คุยกันไว้หรือเปล่า
อา
ใช่ ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่ามันก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างโยงกันอยู่เหมือนกันค่ะ
ขออีกที อืมสมมุติว่าเราเข้าไปทำงานอย่างเงี้ยมีการเซ็นสัญญาแล้วงานที่เราทำจริงมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงปกเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมพี่
ถ้าถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมเบื้องต้นยังไงเราก็ต้องคุยกับหัวหน้างานเราก่อนเนาะเพราะด้วยความที่เขาก็เป็นหนึ่งในหน่วยผู้สัมภาษณ์เหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่ให้ commitment กับเนื้องานที่เราจะต้องเข้ามาทำในช่วงแรก
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นไมค์แรกที่เราจะคุยด้วยก่อนที่จะโยงไป HR หรือจะไปแบบว่าฝ่ายบริหารต่างๆทีนี้เพราะว่าด้วยความที่ฐานะเขาเป็น
อืม
team lead ที่เขาต้องดูแลเราต้อง in charge ต้องเป็น mentor เราเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกระบอกเสียง confirm ให้เราเนี่ยแหละว่าเอ้ยเราคุยกันไว้ตำแหน่งนี้เนื้องานประมาณนี้นะทำไมเข้ามาทำงานแล้วมันเปลี่ยนไปได้ในทิศทางนี้ล่ะก็ต้องผ่านทีละส่วนทีละ
อืม
stage ก่อนที่มันเป็นลำดับขั้นเอาไว้
อืม อาอันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะมาถึงข้อที่7ครับเป็นข้อที่ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้แต่
ใช่
การที่เราไม่ได้เอาตัวเข้าไปเรายังไม่ทันรู้ทันทีหรอกเนาะแต่เราก็สามารถสอบถามจากเพื่อนได้
ถูกต้อง จริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศในการทำงานครับก็คือคุณสามารถที่จะสอบถามเกี่ยวกับบรรดาทีมงานที่เราต้องร่วมงานด้วยหรือบรรยากาศทำงาน culture ที่ทำงานที่นั่นเพื่อให้เราแบบได้รู้ว่าเราต้องร่วมงานกับคนบุคลิกแบบไหน
อ่ะใช่
แล้วมีทักษะหรือว่าค่านิยมแบบไหน
ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของพวกบรรยากาศในที่ทำงานทีมงานเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดยากมากเพราะว่าคุย100คนก็ไม่เหมือนกัน100คน <laughs> คือถ้าเราไปคุยกับคนที่เขาแบบเออเรา
<laughs>
happy อ่ะเขาก็จะแชร์ในสิ่งว่าเฮ้ยก็ดีนะมาจอยซีแบบว่าบรรยากาศปาร์ตี้เยอะนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติเราได้ไปเจอคนที่เขากำลังมีปัญหาอยู่แล้วเขามีความรู้สึกว่าเออที่นี่ยังแบบระบบยังไม่โอเคหรือยังไม่ตอบโจทย์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อา อา อืมอือๆ
มันก็จะเป็นข้อมูลอีกที่เรารู้สึกว่าแบบอันนี้ด้านมืดเปล่าวะ
อืม
อันนี้คือความจริงที่เราต้องไปเจอหรือยังไงซึ่งจริงๆไอ้
อืม
part ความจริงอันนั้นอะเราอาจจะไม่ได้เจอก็ได้
ใช่ๆ
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราต้องฟังหูไว้หูอยู่แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องบรรยากาศในที่ทำงานนะคะเราฟังของคนอื่นแล้วเอามาตัดสินใจเองไม่ได้นอกจากคุณต้องเข้าไปเจอเองค่ะ
อา อาแปลว่าการที่เราฟังเนี่ยเราก็ต้องควรมาดูกับโจทย์เราแล้ว
ต้อง
ว่าเราชอบอะไรแบบไหน
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดข้อเสียที่สุดของพวกเขาเนี่ยเรายังรับได้อยู่หรือเปล่า
ถูกต้อง
อืมเนาะมันจะได้ fit in กับองค์กรด้วย
ใช่ค่ะ
มาถึงข้อที่8แล้วครับก็คือเรื่องของความเชื่อในบริษัทหรือ องค์กรเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนแบบ vision เนาะ
อ่ะใช่
ในอนาคตข้างหน้าเราควรที่จะสอบถาม เพื่อนเราเนี่ยว่าในอนาคตเนี่ยองค์กรมันจะไปทิศทางไหนหรือมีแผนยังไงบ้างเพื่อจะได้ดูแบบโอกาสการเติบโตของเราด้วยหรือแผนกอื่นๆจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
อืม อืม อืมจริงค่ะบีบอกก่อนว่าอันนี้ส่วนตัวนะคะบีมองว่าบริษัทที่มี vision เนี่ยคือเขาเป็นบริษัทที่เรียกว่ามี plan เติบโตในทุกโอกาสที่เป็นไปได้
ครับ
นั่นแปลว่าตัวพนักงานเองที่อยู่ในบริษัทนั้นๆก็คือจะมีโอกาสเติบโตแล้วก็ก้าวไปพร้อมกันกับตัวบริษัทด้วยนั่นแปลว่าเขาไม่ได้ทิ้งดิ่งพนักงานให้อยู่ใน role เดิมในแบบ situation เดิมตลอดไปเพราะฉะนั้นพวกข้ออ้างในการแบบคุณจะไม่ได้ปรับเงินเดือนเพราะว่าเราไม่ได้มีกำไรในทิศทางอื่นธุรกิจอื่นอะไรเงี้ยมันจะหายไปเพราะฉะนั้นคือนั่นแปลว่าคุณอาจจะได้ทั้งโอกาสอื่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานหรือโอกาสไปเปิดโปรเจกต์ใหม่หรืออะไรก็ตามที่บริษัทเขามี
อืม ครับ <laughs> อา
plan ที่จะให้ทำแต่ว่าในระหว่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นนั้นทีนี้เราก็ต้องเรียกว่า
อืม
proof ตัวเองให้เราเป็นหนึ่งในแถวหน้าให้เขามองเห็นในอนาคตว่าเขาเราจะเป็นคอหลักในการไปดึงหรือว่าไปเป็น main project ของเขานะ
อืมผมว่าข้อนี้เป็นข้อที่ดีนะที่เราจะได้สำรวจเรื่องของ career path ของเราด้วยว่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ถ้าเราอยากจะเติบโตในตำแหน่งของเราหรือว่าหน้าที่การงานของเราเนี่ยบริษัทที่เพื่อนเรา
ใช่ อืม
จะมีให้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ถูกต้อง ใช่ค่ะแต่ก็ คิดดีๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบเราเข้าไปเพื่อนออกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อแทนเพื่อนเฉยเลย
อ๋อแทนเพื่อนเพื่อนบอกไม่หมด
<laughs> มาดูข้อสุดท้ายกันบ้างครับข้อสุดท้ายครับเป็นเรื่องของโอกาสในการเรียนรู้หรือว่าพัฒนาทักษะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้าหรือว่าเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะถ้าพูดถึงพวกโอกาสการเรียนรู้ในเรื่องของทักษะเนาะบีมองว่าทุกๆตำแหน่งเนี่ยเขามีทักษะเฉพาะตัวที่มันต้องใช้แล้วก็ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเนี่ยแหละ
ครับ
บีต้องบอกก่อนว่าเหมือนน่าจะมีเหมือนบีเคยได้ยินแล้วก็เคยอ่านมาด้วยอะค่ะว่าบริษัทในณตอนเนี้ยส่วนมากก็มีวิจัยออกมาที่ว่าเลือกที่จะพัฒนาส่วนเด่น
อืม
ยีนเด่นของพนักงานมากกว่าจะไปพัฒนาจุดด้อย
ครับ อา
เพราะว่าจะทำให้บริษัทแข็งแรงมากกว่าซึ่งตรงนั้นนะคะ เอาจริงๆว่าถ้าพนักงานของเราเนี่ยในฐานะที่เราก็เป็นพนักงานคนหนึ่งเรารู้ว่าเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็กอบโกยในเรื่องของเนื้องานเพื่อทำให้มันเป็น strong point ที่แข็งแรงมากขึ้นจนเรากลายเป็น specialist ไปเลย
อืม
ทุกคนเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราคุยเรื่องนี้กับคนเนี้ยมันก็จะได้ทั้งความน่าเชื่อถือ แน่นอนว่าโอกาสก้าวหน้ามันก็จะไม่ไปไหนเลยเพราะว่าทุกคนมาหาคุณ
ครับ อาเขานึกถึงเรา
ใช่ถูกต้องค่ะเอาง่ายๆว่าเราพัฒนาตัวเองจนเราเป็น
อืม
specialist ในทักษะนั้นๆไปแล้ว
อืมดีเลยครับก็เป็นเพียงแค่9ข้อที่เราเอาไว้ถามเพื่อนของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ดูว่าองค์กรของเพื่อนเราเนี่ยก็เหมือนการ
ใช่ค่ะ
recheck เนาะ
ใช่
สุขภาพองค์กรเป็นไงนะ
ใช่การเงินเป็นยังไงนะ
เออ เออแบบไปแล้วจะดีจริงๆหรือเปล่า
ใช
จะมีความสุขกับการทำงานหรือเปล่า
่ ทำไมตำแหน่งเปิดนะอะไรอย่างเงี้ย
อา <laughs> ก็ EP นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง Facebook YouTube และก็ LinkedIn ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมเทมสรัญยูแล้วก็
บีพัสยาค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ